คันต่อมาของบังฮาครับ Honda CRX บังคันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งได้มาเลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยว
ไปจับพลัดจับผลูยังไงครับเนี่ย
เออเจ้าของเขาไม่มีที่จอด
โอ้โห ไม่มีที่จอด
<laughs> เขาก็เลย
ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
เขาก็เลยแบ่งมาให้
ต้องยอมรับว่า CRX เนี่ยผมไม่ค่อยได้ศึกษาไม่มีข้อมูลกับมันเลยบัง อันนี้มันเป็นตัวปีไหนตัวสเปคอะไรครับรบกวนขอข้อมูลหน่อย
เออผมตัวน่าจะเป็นตัวปีแปดน่าจะ
เอาเท่าที่ ทราบแล้วกัน
แปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปดเก้าอ๋อ
อ่าแปดเจ็ดถึงแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีขายในบ้านเราไหมตัวนี้
ไม่น่าจะมีนะน่าจะเป็นตัวนำเข้า
อืม นำเข้าใช่ไหมอ๋อ
ใช่
CRX ถ้าอย่างเอ่อ Civic เป็น EG อย่างเงี้ยอย่าง CRX มันเป็นรหัสอะไรครับ
เอ่อ CRX จะมี อี เอฟ หก
ครับ
อี เอฟ เจ็ด
ครับ
อี เอฟ แปด มีสามตัว
อี เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด
อ่า
อย่างตัวนี้เป็น
ตัวนี้ตัวตัวแปดตัวท็อปสุด
อืม
ตัวหกไม่มีตัวหกไม่มีไม่มีละไม่หลังคาธรรมดา
ครับ
ตัวเจ็ดจะเป็นหลังคาสลูป
ครับ
ตัวแปดจะเป็นหลังคาแก้ว
อ๋อ ก็คือแบบนี้
ใช่ เป็นหลังคาแก้ว เป็นหลังคากระจกอะครับ
ครับผม
เขาเรียกหลังคาแก้วกัน
มันใช้งานได้อยู่ไหมบาง
ใช้มันมันไม่ได้ขยับอะไร มันขยับไม่ได้มันติดตาย
อ๋อ อ๋อเหรอ มันต่างกับซันรูฟใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ มันแค่จะใสแค่นั้นเอง
ตรงนี้ใช่ไหม มันแค่รูดออกได้เฉยๆใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่รูดไม่ได้ครับ
รูดไม่ได้ด้วย
ใช่มันมันแทนหลังคาเลย
อ๋อ ความเป็นแก้วนี่คืออ๋อตัวอย่างนี้
ใช่ คือ
ดูข้างบนเหมือนเหมือนแบบ
มันมันจะเป็น
มันจะไม่เห็นอะไรเนอะตอนนี้
ใช่มันจะเป็นเหมือนเคลือบประหลอดอะครับ
อ๋อ
ข้างนอกข้างในจะมองข้างนอกเห็นแต่ข้างนอกมองข้างในไม่เห็น
เออเออเออเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าแบบว่าหลังคาแก้วคือแบบอ่ะอย่างน้อยมีรูดปิดหรืออะไรอย่างนี้
อ่า
เหมือนซันรูฟอะไรอย่างนั้น
ถ้าเป็น ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆจะมีอย่างอย่าง
อือฮึ
บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นหลังคาอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อ๋อ
ม่านมาบังไว้
โอ้เมื่อกี้ผมเลยโชว์โง่ไปหนึ่งดอกเลยนะ ผมคิดว่าแบบเออมันทำงานคล้ายๆแบบซันรูฟจริงๆไม่ใช่เลยหลังคาแก้วคือแก้วจริง
ไม่ใช่ อ่ามันมันมันแทนหลังคาพูดง่ายๆโอ้โห
ๆเออแล้วมันร้อนไหมอย่างเงี้ย
อย่าพูด
สำหรับอากาศเมืองไทย <laughs> เออที่ผมถามนี่คือผมงงว่าแบบเออพอมันไม่มีรูดปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามันขับมันจะร้อนไหมเนี่ย
ร้อนครับ
ร้อนเลยใช่ไหม
ใช่
แต่นี้ก็เป็นกระจกชาใช่ไหมบ้าง
แต่ ใช่แต่ว่าดีอย่างตรงที่แบบแอร์มันเย็น
อ่าฮะ
มันก็เลยยัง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 พอได้หน่อย
มีฟิล์มไหมคันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเป็นกระจกชา
ใช่ใช่
ล้วนๆมาเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับคันนี้ผมอยากดูว่ามัน ต่างจาก EG หรือตัวอื่นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเราเข้ามาดูภายในกัน อันนี้นี่คล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่
คล้ายๆกับของ Civic ที่ผมเห็น
ใช่ครับใช่ใช่
ตัวนี้อย่างที่บางบอกใช่ไหมถ้าผูกเกียร์ถุงเกียร์จะเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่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 
อ๋อ เฮ้ยผูกตรงนี้แบบเต็มครบหมดเลย อันนี้คือติดรถมาอยู่แล้วหรือเขาเจ้าของเขาทำมาหรือบ้างเอามาทำต่อ
อ่า
พวกแผงพวกเนี้ย
restore ตั้งแต่ตอนตอนตอนนั้นแหละครับ
อ๋อ
เสร็จเสร็จจะมาทรงนี้เลย
ใช่แม่งเหมือนพวกแผงเครื่องบินเลยว่ะ
<laughs>
อะไรมันหน้าที่ไปหมดเลย ก็มีวิทยุใช่ไหมอันนี้กาเทอร์ข้างล่างเป็น
ใช่วิธีการเตอร์ตรงรุ่นมัน
อีควอไลเซอร์เหมือนกัน
ใช่ จะมีแค่อันนี้เอฟเฟกก็จะมีแค่อันนี้
อันนั้นก็แผงแอร์ อืม
แล้วก็ยาง ที่วาง ถาดยาง
ครับผม โห
แล้วก็มีไฟส่องกบเขาเรียกไฟส่องกบกัน
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นเป็นอ่านหนังสือครับเวลาเราอ่านแผนที่อะไรอย่างเงี้ย
ส่องดูอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ติดไหมบัง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยติดอยู่
ติดอยู่
ติดอยู่ติดอยู่
ติดอยู่
เออว่ะโคตรจุกจิกเลยนี่อย่างที่บอกที่เราดูพลุกันเมื่อกี้ในห้องก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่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 
นี่นี่ตำแหน่งจุดพลุ โอ้โห คันนี้ก็คืออย่างภายในนี่เบาะเดิมไหมบัง
เดิมครับ
เดิม
เดิมคัดสภาพด้วยนะ
คัดสภาพมาแล้ว
<laughs>
แล้วมันมีชื่อเรียกไหมถ้าเป็นอย่าง EG มีตุ๊กแกอย่างเงี้ยเขามีชื่อรุ่นไหมหรือว่าไม่มี
ผมไม่ผมไม่ลึกเข้าเข้า
อื ม
EG นึกออกไหมครับ
ครับผม
ผมก็เลยตอบมากมากไม่ได้
ได้ครับผมผมก็ลองถามดูเผื่อมันจะมีแบบภาษาอะไรที่เขาเรียกกัน ข้างในมันคือเป็นที่นั่งได้
ใช่แต่ว่าค่อนข้างแคบ ผมว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กอะนั่งได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งลำบาก
มันถึงกับพวก dog seat อะไรขนาดนั้นเลยมาที่เขาเรียกกันเหมือนพวกเซเว่นที่มันจะ
อ่าใช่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 
หลุมๆงั้นอืม ก็คือแบบนั่งได้แหละแต่อาจจะแบบ
ใช่
แคบนิดนึง <laughs> เนี่ยนั่งได้แต่แคบ
ลองเข้าไปนั่งมาครับ
อันนี้ก็คือเป็นของเดิมของมันเป็นหนังๆอย่างนี้
ใช่เดิมใช่ครับเดิมหนังอย่างนี้
อืม ข้างหลังอย่างนี้ เวลาเปิดก็เปิดจากฝาตรงนู้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ยะ อันนี้นั่งได้แหละแต่แบบเออถ้าคนตัวใหญ่ก็อาจจะไอ้นี่หน่อย
ใช่ใช่ ยิ่งเวลาพับเบาะมาเนี่ยมันจะติด
เออ
ติดขาเลย
ชันเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูจาก ข้างหลังบ้าง ตรงนี้มันเปิดได้ใช่ไหมบ้างมันพับได้ไหม
เปิดได้ครับเปิดได้
เหมือนตัวภายในไทยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหมือนตัว
ใช่
EG ภายในไทยเลย
ใช่
เออพับอย่างนี้ นี่คือ CRX สีเดิมไหมบังอันนี้
สีเดิมครับ
สีเดิมเย็ดเค
ไม่ไม่ใช่สีเดิมหมายถึงว่าสีเดิมเป็นสีดำแล้วทำเป็นสีดำ
อ๋อ นึกว่าแบบสีเดิมแหละอยู่ทุกร้าน
ไม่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 คันนี้ restore แล้วครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราปิดก่อน นี่ครับดูภายใน ถ้างั้น พวงมาลัยมันคล้ายๆ EF เลยอะบัง
ใช่มันมันมันยุคเดียวกันไงครับ
เจนเดียวกันใช่ไหมเออเหมือนตัว
ใช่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 
EF เลยอะเครื่องอะไรอะ
เครื่อง บี สิบหก ครับ บี สิบหก เทคเล็ก เครื่อง B มันจะมีเทคเล็กเทคใหญ่
อ่าฮะ เราดูจากภายนอกได้เลยไหมหรือว่า
อ่าไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อดูจากฝาครอบวาล์วได้ครับ
ถ้ามันเป็นของเดิมๆมันจะเห็น
อันนี้เขาเรียกเทคเล็ก
ก็คือตัวหนังสือเล็กเลยแหละ
อ่าตัวดอทมันจะใหญ่
อ่าฮะ
ตัว Vtec มันจะเล็กถ้าเป็นเทคใหญ่ตัวดอทมันจะเล็กตัวคำว่า
อืม
Vtec มันจะใหญ่
แต่ฝามันก็สลับกันได้เหมือนกัน
สลับกันได้เหมือนกัน
สมมติอยู่ดีคนเครื่องเทคเล็กแต่เอาฝาเทคใหญ่มาใส่
ได้
ก็ไม่รู้แล้ว
ใช่
<laughs> ก็ต้องไปดูกันข้างในแล้ว
ดูรหัสรหัสเครื่อง
อ๋อ
รหัสเครื่องมันจะบอกบอกปีอยู่
ครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ของมันตรงรุ่นมัน
ตรงรุ่นมันใช่ใช่
บี สิบหก เอ
บี สิบหก เอ เทคเล็ก
ครับผมอ๋อ ก็สไตล์บางก็ไม่ได้ modify อะไร
ใช่
ก็เก็บเดิมๆอย่างนี้
เดิมๆทุกอย่างทุกจุดดีกว่า เท่าที่จะเก็บได้นะครับ
ครับผม
เท่าที่จะหาของได้
พวกนี้ก็คือไอ้ที่ยิงเหมือนกัน
ที่ฉีดนะที่ฉีดน้ำอ่า
ฉีดฉีดน้ำเหมือนกัน แล้วไฟอะบังเขามีเหมือน EG ไหมมีมุมส้มมีอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเป็นแบบนี้แบบเดียว
มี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 ใช่ใช่ใช่
มีเหมือนกัน อ๋อ
มันจะมีสเปคอเมริกากับสเปคญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม อ๋อ ตัวนี้ก็จะขายที่อเมริกาด้วย
ใช่
ล้ออะล้อเดิมมัน
ล้อเดิมเป็นล้อใบพัดสิบสี่ครับ
สิบสี่นิ้ว
ใช่ล้อแอสเซท
ก็ติดรถมาเป็นสเปคนี้เหมือนกัน
ใช่
โอ้โห เดิมจัดเลยว่ะ เดิมเดิม ทำเดิมทำยากกว่าแต่ซิ่งนะผมบอกเลยยุคนี้
<laughs> เออ
ถามอย่างนี้กัน ในเมื่อมันเป็นเครื่องยนต์สิบหกเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต่างกันแค่เทคเล็กเทคใหญ่
อือฮึ
การขับเป็นไงบ้าง ระหว่างคันนี้กับคันนู้น กับคัน CRX กับคันเนี้ย
คันนี้
คันน้ำเงิน
คันนี้จะเบากว่า
หมายถึงการขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ลองนั่งไหม
ฮะ
ลองไหม
นั่งขับอะไรเงี้ยเหรอ
เอาขับไปบนข้างนอก
อุ้ย ไม่เอาเกรงใจ เกรงใจโอ้ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราเจอข้างนอกดีกว่า นี่มันต้องออกไปอีกไง เดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกเดี๋ยวค่อยขอนั่งดู
โอเค
อยากถาม feeling ดูแบบว่าเออมันด้วยทรงรถอะไรเดี๋ยวมันน่าจะต่างกันนะ
มันด้วยน้ำหนักรถ
ครับ
ผมว่าเครื่องไม่ได้ต่างกันนะ
อือฮึ
แต่ด้วยน้ำหนักรถผมว่าคันนี้มันมันจะพูดปาดกว่า
หมายถึง CRX จะปูดปาดกว่าอืม
ใช่
บางพอทราบไหมว่าแบบว่าถ้าแบบโดยรวมระหว่าง EG กับ CRX อันไหนมันแบบถ้าน้ำหนักรวมแบบ standard อย่างเงี้ยอันไหนมันหนักกว่ากันนะ
ครับ ผมว่า CRX น่าจะเบากว่า
เบากว่าใช่ไหมแล้วญี่ปุ่นเขาเอาไปทำ circuit กันบ้างไหม
ผมไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเป็น อี เอฟ เก้า
อ่าฮะ อืม
CRX ไม่ค่อยเห็นนะ
รถที่เอามาแต่งยังน้อยเลยมั้ง
ใช่
ส่วนใหญ่ที่แบบเห็นก็เป็น อี เอฟ ไนน์
ใช่ใช่ อี เอฟเก้า
อี เค
ใช่ใช่
EG
EG ใช่
อย่างนี้เขาเรียกสปอร์ตไหมอ่ะ ก็ไม่ถึงสปอร์ตเนาะ
ผมว่าเอ่อข้อข้อข้อด้อยของมันนะฐานล้อมันสั้นไป
ครับ
ผมว่ามันมันไม่รู้ว่าเวลาขับแต่ผมผมรู้สึกว่ามันมันปุ๊ดมันมันคล่องตัวในเมืองอะครับ
อือฮึความยาวความรถอะไรรถมันก็
รถมัน เออรถมันเล็กด้วยไง
ก็พอๆกับ EG นะ
ใช่เออสั้นกว่า
สั้นกว่าเหรอครับอ๋อ
ถ้าดูฐานล้อครับฐานล้อ
อือฮึ
EG จะยาวกว่า
เออ ช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
หน้าระหว่างหน้ากับหลังเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ยสั้นกว่า
ใช่
เออ คันนี้ก็เพิ่งได้มา
ใช่ครับเพิ่งได้มา
แต่ก็เดินผ่านจากการปั้นจากบางเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ สุดท้ายกลับมาหาคนปั้น
เจ้าของเขาใจดีครับ
<laughs> เออ ก็เหมือนเดิม
เขาเขาเขานึกถึงผมก่อน
เออ บางก็ไม่คิดเลย เอาเลย ผ่านมือเราไปรถไม่ต้องดูอยู่แล้ว ต้องดูอยู่แล้ว ผ่านมือเราไปเรารู้อยู่ แล้วคันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่นะครับไม่เลย
ไม่แล้วครับ
พอได้มาสภาพนี้ก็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 เก็บสภาพนี้เลยครับ
อือหือ ขายไหมขายไหมคันนี้
ขอขอเสพก่อนได้ไหม
ขอเซฟก่อน เพิ่งได้มามันมา คันนี้ยังไม่เคยไปเจอไปออกกับใครที่ไหนเลยขับเล่นอยู่แถวนี้อยู่เลย
เออใช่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 
โอเค อันนี้คือ CRX ในบ้านเรามีเยอะไหม
เออเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่
ถ้าเป็นเจนใหม่ๆอย่างนี้ กว่านี้ก็จะเป็นพวก CRZ อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหมที่แบบทรงคล้ายๆรถประมาณนี้
อ่าใช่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 
อ๋อ นี่นะครับ ก็เป็นแบบอีกรุ่นหนึ่งของ Honda ที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ นี่ครับ CRX
ตอนทำคันนี้จะยากสุดก็คือตอนเบิกพวกยางพวกเนี้ยครับ
อืม
ยางยางยางคิ้วกระจกยางขอบกระจกแล้วพวกเนี้ย
ไม่ค่อยมี
ใช่เบิกเบิกเบิกมาเลเบิกสิงคโปร์เอ้ยเบิกมาเลอินโดอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขายังทำอยู่ หมายถึงพวก part อะไร หรือว่าเราก็ไปหามือสองเหมือนกัน
เออ ไม่ครับเหมือนของพวกที่พ่อค้าที่เขาเก่าเก็บอะครับ
อ๋อ
แต่ว่าราคาราคาก็จุกเหมือนกันนะ
ก็โหดอยู่ ก็โหดอยู่ เออ